เคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี้ยมันเหมือนไม่ใช่เราอีกต่อไปแล้ว
อืม
คือตื่นเช้ามาทำอะไรเดิมๆวนไปวนมา จนมีเสียงเล็กๆในหัว มันดังขึ้นมาว่า เดี๋ยวนะ ชีวิตมันต้องมีอะไรมากกว่านี้สิ
ใช่เลยครับ ความรู้สึกแบบนี้เลย
ซึ่งความรู้สึกนี้มันไม่ใช่แค่เบื่อๆนะคะ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณแรกเลยว่าข้างในตัวเรากำลังจะเปลี่ยนไปครั้งใหญ่ เหมือนโลกใบเดิมมันเริ่มคับไปแล้วสำหรับเรา
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ปรากฏการณ์ที่หลายคนเรียกว่าการตื่นรู้ หรือบางทีก็ใช้คำว่าการยกระดับ เราจะมาเจาะลึกกันหลาย ๆ มุมเลย
ตั้งแต่ประสบการณ์ส่วนตัวไปจนถึงคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งจิตวิทยาทั้งเรื่องสมอง ว่าอาการแปลก ๆ ที่เกิดขึ้นทั้งทางกายทางใจเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันไปเกี่ยวกับการที่สมองเรากำลังรีเซ็ตตัวเอง เพื่อสร้างตัวตนเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมาได้ยังไง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นส่วนใหญ่มันจะมาจากความรู้สึกแปลก ๆ ที่อธิบายยาก ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า เรารู้ว่าเราไม่รู้อะไรบางอย่างที่สำคัญมาก
อ๋อ เหมือนต่อจิ๊กซอว์แต่ไม่มีภาพหน้ากล่องให้ดู
ๆ ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก คือรู้แค่ว่าภาพรวมมันกำลังจะเปลี่ยนไป แต่ยังไม่เห็นว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
อืม
และสิ่งที่น่าสนใจคือ ความรู้สึกนี้มันไม่ใช่การคิดไปเองนะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนมุมมองการรับรู้ หรือที่เขาเรียกว่า shift in perception
เปลี่ยนมุมมองการรับรู้
ครับ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นวินาทีที่เราเริ่มเอะใจว่ากฎเกณฑ์หรือเรื่องเล่าที่สังคมบอกเรามาตลอดชีวิต
เช่น ต้องเรียนเก่งๆ มีงานดี
ใช่ครับ ต้องมีเงินเยอะๆ แล้วจะมีความสุข เรื่องเล่าพวกนี้มันอาจจะไม่จริงสำหรับเราอีกต่อไปแล้ว
ๆ อ๋อ เป็นจุดที่เราเลิกทำตามที่คนอื่นบอก แล้วหันมาถามตัวเองจริง ๆ จัง ๆ ว่า ตกลงฉันต้องการอะไรกันแน่
นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นเลย
พอเราเริ่มตั้งคำถามแบบนั้น เส้นทางหลังจากนั้นคงไม่ได้ราบรื่นสวยงามแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
โอ้โห ไม่เลยครับ เป็นคำถามที่ดีมาก
มันเหมือนวิกฤตในชีวิตเลยหรือเปล่าคะ
ข้อมูลบอกไว้ชัดเจนเลยครับว่า มันเป็นกระบวนการที่วุ่นวาย สวยงาม เจ็บปวด และให้ความกระจ่าง
โห ทุกอย่างมาพร้อมกันหมดเลย
ใช่ครับ ทั้งหมดเกิดขึ้นพร้อมๆกัน หลายคนเจอกับอาการที่เรียกว่า ascension symptoms หรืออาการของการยกระดับ ซึ่งบางทีก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะ
อาการที่ว่านี่เป็นยังไงบ้างคะ เคยได้ยินคนพูดถึงความรู้สึกลอยๆ เหมือนไม่ได้อยู่ในโลกความจริง เหมือนดูหนังชีวิตตัวเองอยู่ อันนี้ใช่ไหมคะ
นั่นเป็นส่วนหนึ่งเลยครับ เราอาจจะแบ่งอาการพวกนี้เป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้นะ อย่างแรกเลยคือด้านอารมณ์ อันนี้จะโดนกระทบหนักมาก
ยังไงคะ
คือจู่ๆก็เกิดความวิตกกังวลรุนแรง หรือ panic attack ขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผล
อืม
ซึ่งแหล่งข้อมูลอธิบายว่า มันคือความรู้สึกที่ตัวตนเก่าของเรากำลังถูกฉีกออกไป
โห ฟังดูน่ากลัวจัง
ครับ หรือบางคนก็รู้สึกเศร้าลึกๆ เหมือนกำลังไว้อาลัยกับตัวตนเก่า ซึ่งมันเจ็บปวดเหมือนสูญเสียคนรักจริง ๆ นะครับ เพราะตัวตนที่เราเคยเป็นมาทั้งชีวิตกำลังจะหายไป
ฟังดูหนักหนามากเลยนะคะ แล้วนอกจากเรื่องอารมณ์ดิ่งๆ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
มีครับ คือจะกลายเป็นคนที่เซนซิทีฟมาก ๆ ไวต่อทุกสิ่งรอบตัว
ไวต่อทุกสิ่ง
ใช่ครับ พลังงานจากคนอื่น แสงจัดจ้า เสียงดัง ๆ อย่างที่หลายคนเป็นเลยคือ ทนอยู่ในที่ที่คนเยอะ ๆ อย่างห้างสรรพสินค้าไม่ได้เลย
อ๋อ รู้สึกเหมือนมันท่วมท้นไปหมด
ใช่ครับ เหมือนข้อมูลทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาจนอยากจะวิ่งหนีออกมา มันคือการที่เซ็นเซอร์การรับรู้ของเรากำลังถูกปรับเทียบใหม่หมดเลย
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ แล้วทางร่างกายล่ะคะ มีผลกระทบด้วยไหม
แน่นอนครับ อาการที่เจอบ่อยที่สุดคือ เหนื่อยแบบไม่มีสาเหตุ
อือหือ อันนี้หลายคนน่าจะเป็น
เหนื่อยเหมือนโดนดูดพลังทั้งที่วันๆไม่ได้ทำอะไรหนักเลย ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนตอนที่คอมพิวเตอร์ของเรากำลังลงโปรแกรมใหญ่ ๆ หรืออัปเดตระบบอยู่เบื้องหลัง พลังงานของเครื่องทั้งหมดจะถูกดึงไปใช้กับการติดตั้งนั้นทำให้โปรแกรมอื่นช้าลงหรือแฮงก์ไปเลย ร่างกายเราก็เหมือนกันครับ พลังงานส่วนใหญ่ถูกดึงไปใช้ในการรีเซ็ตภายใน ใช่เลย จู่ๆก็เบื่อของที่เคยชอบกินมาก หรืออยากกินของแปลกๆขึ้นมา
อืม
นั่นคือร่างกายกำลังบอกเราว่า อะไรที่เข้ากันไม่ได้กับความถี่หรือระบบใหม่ของตัวเราอีกต่อไป มันกำลังปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปเองโดยอัตโนมัติ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ การที่ข้อมูลพูดถึงการรีเซ็ตสมองหรือสลายอัตตา แล้วเปรียบเทียบกับการอัปเกรด OS คอมพิวเตอร์เนี่ย มันทำงานยังไงในทางปฏิบัติคะ
นี่คือแก่นของเรื่องนี้เลยครับ ถ้าเราจะยึดการเปรียบเทียบเรื่องอัปเกรด OS เป็นหลักนะ กระบวนการนี้ก็เหมือนกับการที่เรากำลังลบแอปเก่าๆ ที่มันบั๊กหรือกินสเปคเครื่องทิ้งไป
แอปพวกนั้นก็คือ ความคิดความเชื่อพฤติกรรมเดิมๆของเรา
ถูกต้องครับ สิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตเราอีกต่อไปแล้ว การลบทิ้งก็เพื่อจะเคลียร์พื้นที่ในฮาร์ดไดรฟ์ให้ว่าง
ที่เรียกว่าตัวตนที่สูงกว่า หรือ higher self ที่ทำการได้ลื่นไหลขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ คือ นี่ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยลอย ๆ นะครับ ในทางวิทยาศาสตร์สมองมันเกิดขึ้นจริงๆ
เหรอคะ
ครับ สมองของเรามีสิ่งที่เรียกว่าความยืดหยุ่นของสมองหรือ neuroplasticity ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนี้ สมองกำลังทำการ renovate ครั้งใหญ่เหล็ก มันกำลังทุบ
ทุบ
ทุบถนนเส้นเก่า ที่เป็นวงจรประสาทเดิมๆ ที่เคยพาเราไปสู่นิสัยเก่าๆ ความคิดเก่าๆ ทิ้งไปจริง ๆ แล้วสร้างทางด่วนเส้นใหม่ที่แข็งแรงกว่า เพื่อรองรับตัวตนเวอร์ชันใหม่ของเรา
เดี๋ยวนะคะ ฟังเรื่องสลายอัตตาหรืออีโก้แล้วดูน่ากลัวมากเลยค่ะ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าอัตตาคือตัวตนคือบุคลิกของเรา นี่เรากำลังพูดถึงการสูญเสียความเป็นตัวตนไปเลยหรือเปล่าคะ
นี่เป็นจุดที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากครับ อัตตาไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องไปฆ่าให้ตายนะ
อ้าวไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งของตัวเราที่ต้องเปลี่ยนบทบาทใหม่ จากเดิมที่มันเคยเป็นเหมือนเจ้านายจอมเผด็จการ ที่คอยสั่งให้เราทำอะไรตามสัญชาตญาณดิบ หรือความกลัวเพื่อเอาตัวรอดอย่างเดียว
อ๋อ
มันต้องถูกปรับลดตำแหน่งลงมาเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ที่คอยทำงานสนับสนุนเป้าหมายที่ลึกซึ้งกว่าของตัวเรา
อ๋อ คือไม่ได้กำจัดทิ้ง แต่ให้มันทำงานร่วมกับส่วนอื่นในตัวเราแทน
ใช่ครับ เป้าหมายสุดท้ายของกระบวนการนี้คือ การบูรณาการตัวเอง หรือ self integration
การบูรณาการตัวเอง
คือการให้ทุกส่วนในตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวตนเก่า อัตตา หรือตัวตนใหม่ สามารถทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น เหมือนวงออร์เคสตราที่เล่นเพลงเดียวกัน มันคือการเปลี่ยนจากการโต้ตอบกับสิ่งต่างๆ แบบอัตโนมัติ มาเป็นการตอบสนองอย่างมีสติ และไตร่ตรองมากขึ้น
โอเคค่ะ ฟังดูแล้วเป็นกระบวนการที่ทั้งลึกซึ้งแล้วก็หนักหน่วงจริง ๆ ถ้าอย่างนั้น ถ้าเรากำลังอยู่ท่ามกลางการอัปเกรดที่วุ่นวายนี้ เราจะทำยังไงให้ระบบทั้งหมดไม่ล่มไปซะก่อนล่ะคะ มีวิธีรับมือกับมันบ้างไหม
มีแน่นอนครับ และคำแนะนำที่สำคัญที่สุดจากทุกแหล่งข้อมูลเลยนะ คือการยอมจำนนหรือ surrender
ยอมจำนนไม่ใช่ยอมแพ้นะคะ
ไม่ใช่ยอมแพ้ครับ แต่มันหมายถึงการเลิกต่อต้านกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้น การต่อต้านมันเหมือนกับการว่ายทวนกระแสน้ำเชี่ยว
ยิ่งฝืนก็ยิ่งเหนื่อย
ใช่ครับ ยิ่งเหนื่อยและเจ็บปวด การปล่อยให้มันเกิดขึ้นและไหลไปกับมัน จะช่วยได้มากที่สุด เหมือนเวลาคอมกำลังอัปเดต เราก็แค่ต้องปล่อยให้มันทำงานไปจนเสร็จ อย่าเพิ่งไปกดปิดเครื่อง
อีกอย่างที่สังเกตจากข้อมูลคือ หลายคนในช่วงนี้จะรู้สึกอยากออกไปอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นเป็นพิเศษ เหมือนร่างกายมันเรียกร้องหาแสงแดดต้นไม้ใบหญ้า มันเกี่ยวกันยังไงคะ
เกี่ยวอย่างมากเลยครับ ธรรมชาติมันเหมือนเป็นสายดินของเรา
สายดิน
เหมือนเวลาเราเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเสียบกับดินเพื่อปรับสมดุลประจุไฟฟ้า การพาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติก็ช่วยให้ร่างกายและระบบพลังงานของเราที่กำลังปั่นป่วน ได้ปรับจูนตัวเองให้กลับมาสมดุลได้เร็วขึ้น
จริงด้วยค่ะ มีอีกข้อที่น่าสนใจมาก คือเรื่องการจัดการพื้นที่รอบตัว การเคลียร์ของรกๆในบ้านในห้องทำงาน มันช่วยเคลียร์ความรกรังในใจได้จริงๆ
อืม
เรื่องนี้ตลกดีนะคะ สังเกตตัวเองตลอดเลยว่า พอได้เก็บโต๊ะทำงานที่รกมากๆเสร็จทีไร จู่ๆก็คิดงานที่ติดมานานออกเฉยเลย แสดงว่ามันเชื่อมกันจริง ๆ นะคะ เรื่องพื้นที่ภายนอกกับภายในเนี่ย
เชื่อมกันโดยตรงเลยครับ เพราะมันคือการสร้างพื้นที่ว่างทั้งข้างนอกและข้างใน แต่มีกับดักอย่างหนึ่งที่สำคัญมากที่เราต้องระวังในช่วงนี้
กับดักเหรอคะ
ครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าการหลีกหนีทางจิตวิญญาณ หรือ spiritual bypassing
การหลีกหนีทางจิตวิญญาณ มันคืออะไรคะ
มันคือการที่เราใช้แนวคิดหรือคำพูดสวยๆ ทางจิตวิญญาณมาเป็นข้ออ้างเพื่อจะได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับอารมณ์เจ็บปวดหรือปัญหาที่แท้จริงของตัวเอง
อ๋อ
ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนที่สุดคือกระแส good vibes only หรือต้องคิดบวกเท่านั้น
อ๋อ คือการพยายามบอกตัวเองว่า ห้ามโกรธ ห้ามเศร้า ต้องมีความสุขตลอดเวลา แล้วก็กดทับความรู้สึกจริง ๆ เอาไว้แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การทำแบบนั้นมันเหมือนเราเห็นสัญญาณไฟเตือนสีแดงกระพริบบนหน้าจอคอม แต่แทนที่จะเข้าไปดูว่ามันเกิดปัญหาอะไร เรากลับเอากระดาษโพสต์อิทสวยๆ ไปแปะทับมันไว้แล้วบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี
แต่ปัญหามันก็ยังอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ ปัญหามันก็ยังอยู่ตรงนั้น การบูรณาการที่แท้จริง คือการยอมรับและทำงานกับทุกส่วนของประสบการณ์ตัวเอง ไม่ใช่แค่ด้านที่สวยงาม การปฏิเสธความรู้สึกบางอย่าง ก็เท่ากับเราปฏิเสธส่วนหนึ่งของตัวเองไป ซึ่งมันขัดขวางกระบวนการอัปเกรดให้เสร็จสมบูรณ์อย่างสิ้นเชิง
พอจะสรุปการเดินทางทั้งหมดนี้ได้ว่า มันเริ่มจากความรู้สึกว่าชีวิตที่เป็นอยู่มันไม่ใช่ ผ่านช่วงเวลาที่ทั้งเจ็บปวดและสวยงามของการรื้อถอนระบบเก่า
ครับ
ไปสู่การติดตั้งและประกอบสร้างตัวตนเวอร์ชันใหม่ขึ้นมา
ถูกต้องครับ ไม่ว่าเราจะใช้ศัพท์ทางจิตวิญญาณอย่าง การยกระดับความถี่หรือศัพท์ทางจิตวิทยาอย่าง การปรับเทียบอารมณ์ สุดท้ายแล้วหัวใจของมันก็คือ การบูรณาการ เป้าหมายคือการสร้างตัวตนที่เป็นหนึ่งเดียว ยืดหยุ่น และสอดคล้องกับแกนแท้ข้างในของเราได้มากกว่าเดิม
ก่อนจะจบกันไปวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากค่ะ ข้อมูลบางแหล่งบอกว่าเราอาจจะกำลังอยู่ในยุคของการตื่นรู้ครั้งใหญ่ หรือ mass awakening ที่กระบวนการเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นกับคนจำนวนมากพร้อม ๆ กัน
อืม
ซึ่งอาจจะทำให้ในอนาคตการเปลี่ยนแปลงนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาและนุ่มนวลขึ้น ไม่ต้องผ่านความเจ็บปวดรุนแรงเหมือนคนในยุคบุกเบิก
น่าสนใจมากค่ะ
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดสำหรับทุกคนที่กำลังฟังอยู่ว่า ถ้าตัวตนของเราไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่เป็นกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการได้ตลอดเวลา การที่เราหันมามีส่วนร่วมในการออกแบบและวิวัฒนาการตัวตนของตัวเองอย่างมีสตินั้น มันมีความหมายอย่างไร ไม่ใช่แค่ในฐานะคนคนหนึ่งแต่ในฐานะส่วนหนึ่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์